ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็จะให้ดูระบบน้ำนะครับที่ได้ เดินระบบน้ำสวนทุเรียนไว้นะครับ จำนวน130ต้นนะครับ ที่ได้บอกไว้ว่า ใช้ ท่อเมน2นิ้วนะครับ ก็ท่อซอยนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ ขึ้นต้น4หนนะครับ ใช้เป็นหัวฉีด แบบจี้เข้าต้นนะครับ เปิดครั้งเดียวนะครับไม่แบ่งซอยนะครับแต่มีวาล์วแบ่งไว้นะ แต่เปิดครั้งเดียวเต็มนะครับ130ต้นนะครับเต็มแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูปั๊มนะครับวิธีติดตั้งปั๊มครับ นะครับ ที่ท่อเมนกลางนะครับมีวาล์วปิด ที่หัวมีปรับได้ครับปรับ ความแรงของน้ำนะครับ แล้วก็ ภายภาหน้านะครับถ้าทุเรียนโตก็จะแบ่งเป็น2หัว เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับแต่นี้ใช้หัวแบบจี้ นะครับ ทำครับนู่น ทำแอร์แวร์ครับแอร์แวร์ แรงดันอากาศนะครับไม่ให้ อากาศอยู่ในท่อนะครับจะทำให้น้ำแรงขึ้นนะ เปิดครั้งเดียวนะครับ120 130ต้นนะครับ ปั๊มนะครับใช้ปั๊ม2นิ้วนะครับปั๊ม2นิ้วนะครับ ใช้แบบลอยแพนะครับ ลอยแพอยู่ในน้ำนะครับ นะครับ หัวตัวดูดจะสั้นนะครับ แล้วก็ตัวของน้ำขึ้นมานะครับ ครับ ใช้แบบปั๊ม2นิ้วนะครับ ท่อดูด ขึ้นจากน้ำ3นิ้วนะครับ กล่องควบคุมไฟนะครับ ครับตัวแอร์แวร์ครับ แอร์แวร์ใช้ท่อ2เท่าของท่อเมนนะครับก็เป็นท่อ4นิ้ว ครับ นะครับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ลองติดตามดูต่อไปนะว่าการเจริญเติบโตของทุเรียนจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ